ถนนเส้นยอดฮิตที่เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดชลบุรี เรียบติดชายทะเลครับพี่ต้นชลมากวิถี
ชลมาก
เมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์ระทึกนะครับ เมื่อจู่ๆเนี่ยรถกระบะส่งแก๊สเกิดระเบิดบึ้มขึ้นมา กลางถนนเลยทำเอาชาวบ้านวิ่งหนีตายกันระทึกเลยครับ
ระเบิดลูกที่สองนะเนี่ย
โห
ถอยเลยอะ
เฮ้ยของจริงคุณผู้ชมไม่มีใครมาถ่ายหนังนะครั้งนี้ตุ้มตุ้มบันทึกได้หลายคลิปด้วยกันนะครับเหตุการณ์นี้ทั้งควันทั้งไฟพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าเห็นได้จากทุกทิศทุกทางโอ้ยจังหวะนี้
กลัวมาก
โอ้น่ากลัวจริงฮะกลัวว่ารถเล็กๆรถมอเตอร์ไซค์ต่อให้เป็นรถใหญ่ก็เถอะถ้าไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยอาจจะได้รับอันตรายจากแรงระเบิดได้นะครับทุกคนก็รีบถอยเลยแตกฮือกันไปคนละทิศละทางนะฮะระเบิดที่เห็นเนี่ยไม่ใช่แค่รอบแรกไอ้ครั้งที่เราดูเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้อันนี้คือรอบ2แล้วนะรอบแรกผ่านไปแล้วไฟก็เลยไหม้ไงแล้วพอรอบ2มันก็ตุ้มขึ้นมาอีกรอบหนึ่งจุดนี้แลนด์มาร์คชื่อดังของจังหวัดชลบุรีนะครับสะพานชลมากวิถีหรือสะพานใหม่เลียบชายทะเลชลบุรีช่วงปากซอย คลองสังเขปนะครับตำบลมะขามหย่งอำเภอเมืองของจังหวัดชลบุรีเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันหวยออกเมื่อวานนี้ช่วง 4:30 น.โอ้ช่วงเย็นวันหยุดแต่พี่ต้นเส้นนี้ทั้งร้านค้าทั้งชาวบ้านทั้งนักท่องเที่ยว
คนเยอะ ใช่ไหมฮะ
เขาจะไปจอดรถแล้วก็เดินวิ่งเพื่อจะชมวิวแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์นี้คนแตกตื่นไปตามๆกันหลังเกิดเหตุเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นรถขนแก๊สฮะไฟยังลุกไหม้อย่างรุนแรงนะครับจนเจ้าหน้าที่กู้ภัยธรรมรัศมีมณีรัตน์กับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยต้องเร่งเอารถขนน้ำมาระงับเหตุครับเห็นจุดนี้ต้องใช้เวลานานกว่า1ชั่วโมงเลยนะกว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้มีผู้บาดเจ็บ1คนนะครับเป็นคนขับถูกไฟคลอกตามแขนตามขาไฟไหม้เนี่ยระดับ 1-2 เลยอยู่ในอาการตกใจตอนที่เจ้าหน้าที่ไปให้การช่วยเหลือเหมือนสับสนว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ใช่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ยังตั้งสติไม่ได้เนี่ยกระเจิงไปหมดแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ก็รีบปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้ที่สุดไปตรวจสอบรถคันเกิดเหตุเป็นกระบะอีซูซุผอพึ่งฉอชิง3322ชลบุรีครับด้านหลังเนี่ยบรรทุกถังแก๊สหุงต้มขนาดใหญ่คือขนาด48กิโลกรัมมาทั้งหมด3ถังด้วยกันเสียหายหมดเลยครับคุณผู้ชมดูสภาพถังแก๊สที่บรรทุกมาบริเวณท้ายกระบะคันนี้นะครับมีทั้งหมด3ถังเสียหายหมดเลยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยตรวจสอบแล้วนะครับคุณผู้ชมมีถังแก๊สที่ระเบิดฉีกเป็นชิ้นๆแบบนี้อย่างน้อยๆเนี่ย2ถังด้วยกัน เมื่อกี้บอกไปว่าถามเจ้าหน้าที่ที่สาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างเจ้าหน้าที่บอกว่ายังตอบไม่ได้ฮะ
เกิดจากอะไร ร้อนไหมฮะ
มันร้อนอยู่แล้วพี่ต้นแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยที่สันนิษฐานไว้ก็คือน่าจะเป็นการที่ขนส่งเนี่ยไม่ได้มาตรฐานเท่าที่ควรคือมันจะต้องมีการปิดวาล์วซีลยังไงให้เรียบร้อยแต่อะไรไปจุดระเบิดมาเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่รู้นะครับแต่ทีนี้สิ่งหนึ่งที่พอจะสันนิษฐานได้ก็คือว่าเวลาบรรทุกถังแก๊สมาท้ายกระบะเนี่ยถ้าสมมติปิดมันไม่แนบสนิทพอหรือไม่ยึดมันให้อยู่นิ่งๆมันก็จะกลิ้งโดนกันไปกลิ้งโดนกันมาไอแรงกระแทกที่เกิดขึ้นแล้วอาจจะไปบวกกับปัจจัยอื่นๆด้วยก็เลยทำให้มันระเบิดตุ้มขึ้นมาแบบนี้ฟังเจ้าหน้าที่กู้ภัยหน่อยครับ
ใช่ครับ
แล้วถังนี่ระเบิดกี่อันพี่
ใบเดียวครับ ระเบิดฉีกขาดเลยหนึ่งใบ ส่วนอีกหนึ่งใบ วาล์วแก๊ส มันละลายแล้วก็เด้งออกไป
อ๋อ
ส่วนอีกหนึ่งใบอยู่ในสภาพปกติ
ครับ
เอาออกจากที่เกิดเหตุเรียบร้อย
โอ้โหเด้งออกนอกตัวรถไปด้วยนะ
โอ้โห พุ่งออกไปเลยเหรอ
อันตรายมากเลย
น่ากลัว
คือถ้าคนผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเห็นไหมคุณดูสิจุดที่รถจอดอยู่เนี่ยตรงนั้นมันเป็นสวนสาธารณะแล้วคนก็จะวิ่งออกกำลังกายกัน
แล้วมันกระแทกคนนี่ไส้ทะลักเลยนะ
โอ้โห เคยมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นมาแล้วด้วยอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เลยนะครับคุณผู้ชมเบื้องต้นตำรวจสภ.เมืองชลบุรีนำรถกับถังแก๊สทั้งหมดเนี่ยไป
ฮะ
เก็บรักษาไว้ก่อนเดี๋ยวประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วคนขับไปรักษาเนื้อรักษาตัวก่อนแล้วต้องเข้าให้ปากคำกับตำรวจหลังอาการดีขึ้นเพื่อที่จะสรุปสาเหตุที่แน่ชัดก่อนที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปฮะ
นึกว่า Mission Impossible
โอ้โหมันระเบิดแบบ
ยิ่งกว่าฮอลลีวูดอีกอะ
ใหญ่โตเลยอ่ะ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ